Okay, let's go.
มา ดีใจครับที่
ยัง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 อ่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ดีครับช่วงนี้สุขภาพแข็งแรง
อ่า
กำลังอ่ะฟิตร่างกายไปแข่งเพาะกายที่อเมริกา
ฮะ
อ่ะก่อนที่เราจะคุยเราฉันว่าใช้วิจารณญาณในการฟังเอาถามจริงเรื่องจริง
ก็ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายครับพี่
อ่า
แล้วก็จะมีปล่อยเพลงใหม่หลังสงกรานต์นี้
อ่ะ
ทำไมทำไมเราฟิตร่างกายช่วงนี้
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวหลังๆมานี่เหมือนร่างสุขภาพไม่ค่อยดีพี่
อ่า
แล้วก็เลยคิดว่าคิดว่าอยากแบบฟิตหุ่นให้มันดี แล้วก็เผื่อจะได้เอาใจสาวแก่แม่ไม้อะไรแบบเนี้ย
เอ้ย
ครับ
อยากตกเหรออยาก
คือมีคนบอกว่าเราแบบร่างบางเกินไปอะไรอย่างงี้ปะ
ผมจะลดลงกว่านี้
เออ
อ๋อ
ยังไง
เพื่อจะให้ร่างกายตัวเองมัน มันมันขยับได้กระชับขึ้นเร็วขึ้นอะไรแบบนี้
อ่า มีมีลงมีโรคอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่มีครับ
ป่วยหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เอางี้ฉันอยากรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันอยากรู้ เธอกำลังจะปั้นร่างร่างทองจริงหรือไม่
เออเป็นร่างทองนี้หรือเปล่า
คิดว่าปีนี้น่าจะได้เห็น
อุ้ย
ได้เห็นผมก็น่าจะได้น่าจะได้เห็นร่างกายที่ดีของผมแหละครับ เพราะว่าเราใช้แบบรูปร่างร่างกายแล้วก็เสียง ผมคิดว่าเราน่าจะเป็นต้นแบบให้กับเอ่อคนในสังคมเอ่อเด็กๆน้องๆแบบในอนาคตอะไรแบบนี้ครับ ต้นแบบของคนดี
เออ
เรามีเวลาว่าง เสียงไม่ใช่ก็คือใช้เสียงมาแล้วตอนนี้จะใช้ร่างกายในการทำมาหากินอะไร
เออ
ใช้เสียงอย่างเดียวดีกว่าครับ พอเลยเสียงอย่างเดียว
โปรแกรมเรามีอะไรบ้าง
อ่าตื่นขึ้นมานอนตีสี่ตื่นเอ่อมาแปดโมงแปดโมงแล้วก็นอนต่อถึงบ่ายสองนี่แหละคนรักสุขภาพทำตามเลยนะครับทุกคนเด็กๆเยาวชนทำตามไปเลย
นอนตีสี่ เออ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  ได้แล้ว
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
เอาแล้วก็ ส่วนใหญ่การกินพี่การกิน การกินการนอนโปรตีนให้ถึงแล้วก็อ่าพยายามดูอะไรที่มันเบาหัวเบาสมองอะไรแบบนี้ครับ ดูหนังไม่เครียดดูเสพข่าวให้เป็นพอพิธีอะไรแบบนี้ครับ
ๆเอ่อตอนนี้ได้มากี่เปอร์เซ็นต์ละเต็มร้อย
อ่ายี่สิบครับ
แต่เท่าที่ดูคือละหุ่นเธอก็ดีอยู่นะ
ดีครับดีดี
ดี
ก็อย่างว่าผมพูดจริงเอาใจสาวแก่แม่ไม่
เฮ้ย
เอาใจอ่าวัยรุ่นอ่าด้วย
อ๋อ คือเรา
อันนี้คือ target เหรอ target ใหม่ที่เรากำลังจะเปิด
ไม่ไม่ผมพูดเล่นจริง ๆ ผมรักตัวเองก็เลยออกกำลัง
เออ
อ่
กายนี่แหละครับ
มันมีอะไรถึงทำให้เรารู้สึกว่าเออหันต้องหันกลับมา
า
เป็นหอบเป็นหอบ
รักตัวเองแล้ว อ่า
เป็นหอบ ผมหอบหอบมันกลับมา ทีเนี้ยก็เลยต้องออกกำลังกายให้มัน ให้ระบบการหายใจและการร้องเพลงมันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันมีฝุ่น PM 2.5 มันกลับมา
เออเออ
ผมหายใจไม่ทันแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตเวลาเราโดดเราอะไรอะมันหายใจไม่สุดทีเนี้ยเราก็เลยหาวิธีให้ทำไงมันถึงจะหายก็ออกกำลังกาย เล่นฟิตเนสวิ่งเดินเล่น weight เล่นอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็กินอาหารที่เป็นประโยชน์
อ๋อ
ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นมาก
เราฝากคนอื่นหิ้วดิเราจะได้ไม่ต้องออกแน่
ดีครับ มาสัมภาษณ์เลย
แสดงว่าหลังจากนี้บนเวทีเราจะได้เห็นซิกแพคปะ
เออ
ก็ผมว่าน่าจะยากเพราะว่าตอนเนี้ย
คุยน่าจะยากเลยเหรอ
ยากอยู่เพราะมันมันปั้นยากมันยากมันยากครับเพราะผมก็ไม่ได้ ไม่ได้มีเวลาว่างไปเข้ายิมออกกำลังกายขนาดนั้น
อ่า
เรามีแต่เวลาแบบวิดพื้น วิดพื้นแค่นั้นแล้วก็การกินตื่นมาก็ตื่นแบบสายอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพยายามคุมเท่าที่ได้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีให้อันนี้หรือเปล่าแต่ก็ส่วนใหญ่ผมออกกำลังกายก็ไม่ได้แบบให้มาโชว์อะไรแต่ว่าให้ให้ร่างกายตัวเองมันดีขึ้นครับ
อ่า
แต่วันนี้ก็จะโชว์ให้เราดูเลย
โอ้อย่าอย่าดีกว่าครับ
แม่
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเห็นอ่ารอยเพิ่งไปนี้มา
พูดอะไร อย่าทำไมฉันหล่น
เพิ่งเพิ่งฟัดกับหมาที่บ้านมา
หลอกเล่าอ่ะงานเพลงเหรอคะ
ยังไงอ่ะ
ตอนนี้มีแบบไปทัวร์ต่างๆ อะไรยังไงบ้างไหม
งานเพลง
เออ
งานเพลงก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็จะมีปีเนี้ยก็จะมีปล่อยออกมาประมาณสองสามเพลง
เออ
แต่จะปล่อยหลังหลังสงกรานต์เนี่ยเพลงหนึ่งเพลงช้า
อ่า
แล้วก็จะมีไปทัวร์ต่างประเทศบ้างอะไรแบบนี้ครับ
อ่
อ่า
ก็มีบ้างแต่ก็คิดว่าไม่รู้ว่าวีซ่าผ่านหรือเปล่าก็รอดูวีซ่า
า อันนี้อันนี้เป็นแผนกี่ประเทศ
เออ
ทั่วโลกเลยปะ
ประเทศเดียวครับประเทศเดียว
ประเทศเดียว
อ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องความรัก
ไป ครับ
เดี๋ยว
พอเปิด
เดี๋ยว
พอเปิดตัวเลย
แม่คอนเสิร์ตกูเลย
ครับ
ก็คลั่งรัก ข้างรักมาก
ผมไม่เคยปิดครับ ไม่เคยปิดเลย
เออ
ไม่เคยปิดเรื่องความรัก เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตประจำวัน การมีแฟนมีคู่มันก็เป็นเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยครับก็ได้แบบ
เออ
ก็
เออ
หลังๆมาเห็นลงอะไรแบบเนี้ยก็ลงโซเชียลตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็แบบ
เออ
เราไม่ได้บอกว่าเรามีแฟนหรือไม่มีแฟน คนถ้าคนเห็นเดินตามตลาดจูงมือกันนั่นแหละก็เป็นแฟนผมอะไรแบบเนี้ยหรือผมโพสต์รูปลงก็ก็เป็นแฟนอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นธรรมดาปกติของอ่าชีวิตอ่าวัยหนุ่มของผม
แต่ก็กลายเป็น
เออ
เอาทำไมลูก
เราคิดว่าเราเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
ไม่ครับไม่เลยผมไม่แต่เป็นคนน่ารัก
เออ เอ
น่ารักให้เขา
เออ
อ
น่ารักยังไงคะ
แต่สิ่ง
ก็แบบแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นในไวรัลคือน่ารักมากๆเลย คอนเทนต์ที่แบบแฟนเธอทำกับเธอที่แบบเขาแต่งตัวเต็มมากเลยอ่ะ แต่เธอแต่งตัวชิลชิล
นั่งจริง ๆ ผมแบบเขาเรียกอะไรนะ เราชอบใส่เสื้อผ้าเก่าๆพี่
อ่า
ใส่เสื้อผ้าเก่าๆทีนี้แบบเรา
แต่เราเก่ากว่าเขามากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปคนละโลกเลยออกมาถึงอีกทีเฮ้ยทำไมเธอกับเราแบบแต่งคนละโลกกันเลยอะไรแบบนี้ก็ฮาๆกันไปครับน่ารักดี
นัดกันไหมคะ
เขามีนัดแนะกันไหม
ครับ
เออ
คะ
ไม่มีครับไม่มี
นัดกันไหม
เออ
ไม่มีไม่มีนัด
สมมติวันนี้เราจะชวนเขาไปกินข้าว แล้วไปดูหนัง
เออ จะไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เป้าหมายคือไปดูหนังเรื่องอะไรกินข้าวกับอะไรแค่นั้นพอเลยครับ ชุดก็ไม่ได้นัดแมทหมายกัน
เคย match กันบ้างไหมคะแบบไปแบบนัดกันไปกินข้าวแล้วอุ้ยแต่งมาในธีมเดียวกันเคยไหม
มีบ้างที่เขาตามผมนะ
เอ
เกงยีนเสื้อยืดอะไรแบบนี้ครับ
คือเขาเขาต้องตามเราแล้วเราเคยตามเขาบ้างไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ทำไมไม่ได้แบบเป็นสไตล์ส่วนตัวเราเลย
เอามีไหมจังหวะที่
รายละเอียดส่วนตัวแบบคือผมชอบแบบแต่งตัวสบายๆเลยนะเข้าแบบง่าย ๆ แบบเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อยืดเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ที่แบบผ่านเรื่องราวมาบางทีเจ้าของเขาเข้าฝันนะเอาเสื้อกูคืนมามึงเอาไปทำไม
แต่ชาวเน็ตบอกว่าบางทีก็สบายเกินไป
สบายครับสบายผมผมจริง ๆ จริง ๆ ก็แบบเป็นคนชิวๆครับ ไม่ได้อยากให้แบบซีเรียสอะไรมากในการแต่งตัวเพราะว่าคนเรามันก็มากมายหลายหลากที่จะแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยขอแค่แบบเราเป็นคนน่ารักเป็นคนเมตตาต่อสังคมในสังคมก็พอครับ
เขาเรื่องสังคมยังไง
คนคนนี้ชอบเขาตรงไหนอะ
ครับ
ชอบชอบ
เขาชอบผมก็ชอบผม
ขวัญใจเรา
อ๋อเขาชอบคนชอบ
เราคือถูกจีบเหรอ เราเราโดนจีบเหรอ เราโดนจีบเหรอ
ก็จีบกันแล้วกันนั่นแหละ
โอเคได้ค่ะพอน่ารักพอน่ารัก
โอเค
ถ้าสัมภาษณ์ความรักขนาดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแต่งเลยแล้วกันนะ
ดูแล้วดูหน้า
หยอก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 
ศิลปินพูดเองนะคะ
อ่ะหยอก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 ใครจะไปแต่งผมเพิ่งแบบยังไม่ถึง 30เลย
เธอก่อนตอบอะไรเธอหันไปดู
ไม่ไม่ผมยังวัยรุ่นอยู่เลยยังไม่คิดถึงเรื่องแต่งอะไรหรอกหยอกหยอก
อ่าทำงานทำงาน ขอวนวนไปที่คอนเสิร์ตนิดนึงได้ปะหนึ่ง
วัยรุ่น ครับ
เนี่ยเออ
ประเทศที่ไปอะอยากรู้ไปประเทศไหน บอกได้ยัง
ยังบอกไม่ได้ครับ
อ๋อบอกไม่
เพราะว่าเป็นเป็นความลับ
อ๋อ เป็นความลับเรารู้เปล่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกด้วยนะคะเผื่อได้ไป
เรารู้เปล่าเรารู้เปล่า
เรารู้หรือเปล่าว่าไปประเทศไหน
ไม่รู้
เราไม่รู้ด้วย โอเค โอเค
พี่พี่พาไปไหนก็ไปครับเราเป็นคนแบบเชื่อฟังเชื่อฟังผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อ
พาไปไหนก็ไปหมด
แล้ววันนั้นที่คุยกันเรื่องด้อมชื่อแฟนแฟนคลับตั้งแล้วยัง
ตั้งแล้ว
เฮ้ย
ชื่อว่า
ผมตั้งเขาตั้งกันเองไปหมดแล้วนานแล้วด้อมตะวันทอแสงด้อมด้อมอะไรนะวันทอแสงด้อมอะไรอะจำไม่ได้กับอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เออมีสองด้อมเออผมจำไม่ได้เหมือนกันพี่รุดเออ
พี่รุธอ๋อพี่รุธพี่รุธ
เออ
พี่รู้
ฮะ
พี่ลึก
พี่รุด
พี่รุธพี่รุธ
พี่รุธ มีพี่
เพราะ
อ๋อ
ครับ
เกิดจาก
เกิดจาก ผมเป็นคนมีพิรุธ
อ่า
ตำรวจก็ไปไหนตำรวจก็จับ
อ๋อ อ๋อ มัน
รู้จักปะ
มันเกิดจากตอนนั้นโอเค
เออ
อันนี้คือ
แล้วเหล่าพี่รุธคอย support เรายังไงบ้างคะ
แฟนๆก็เวลาแบบเราถ่ายงานพรีเซนเตอร์อะไรแฟนๆก็ไปให้กำลังใจนะครับ
อ่า
ไปเอ่อเอออะไรนะไปอีเวนต์อะไรเนี่ยแฟนๆก็ตามไปอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
อ่าสองสามคนอะไรเนี่ยก็อบอุ่นนะก็อบอุ่นดีก็เยอะมากเลยครับ
อ่า
เยอะๆครับ
บอกรักพี่รุธหน่อยสิ
ก็รักแฟนๆทุกคนครับ แล้วก็รักเอ่อแฟนคลับ แล้วก็รักแฟนเพลงโจอี้ภูวศิษฐ์ทุกคน แล้วก็ผมใครที่มาหาผมผมมีแต่ความรักและความเมตตาให้กับหมดทุกคนแหละครับ
โอเค